ช่วยกูด้วย มันเอาแมวมาล่อสาว
มันมองหน้าเลิกเอากูไปล่อสักที
เอาละครับวันนี้อยู่กับ Free Fire ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆเราก็โพสต์ไปแล้วครับรอบหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจแล้วก็ส่งกันมายังไม่ฮาพอนะครับก็เลยโพสต์กันใหม่นะครับมาดูกันว่า อี พี นี้นะครับจะทำให้เราฮาได้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คลิปแรกเลยนะครับผมมาแนวแอนิเมชันวะ
ส่วนส่วนมากจะเป็นเท่
มันเท่ๆไม่ไม่มันอาจจะปั่นก็ได้เว้ยแบบอย่างอื่นนอกจากเกมมันกิ่งไม้ซากุระแบบหล่นมาใส่หัวก็ได้
เต้นรถแห่
เดินไปอาจจะดุสะดุดหินก็ได้
ดู เอ๊ยอยากดูแล้ว
<laughs> ก็มึงสงสัย ดูอะไร เย็ด โคตรเท่ เท่จริงด้วยแบ็ค เย็ด
แต่ก็ล้าหลุดมาเนี่ย
<laughs> ไม่น่าใช่สะดุดเลยสะดุดเลย
ใช่แล้ว มาแล้วมาแล้วสามสามไงสามสามไงสามสามไงเดิน
ยังไง
เดินไงเดินแบบเดินแบบ
เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
เจอหน่อยเจอหน่อยดิ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เจอแล้ว
<laughs> วัยรุ่นรวมตัวเต้น
<laughs> เนี่ยเนี่ย
cover
เฮ้ยถือว่าเท่นะแต่ไปเล่นไป
ส่งครั้งแรกค่ะ เหมือนจะล้มอยู่นะครับ และรอความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มีคนมาแอคใส่เออ เอาคือแบบว่าก็แพ้พี่นะ อะไรเงี้ย
เออ
แอคหน่อยละกัน เออ
เออ ธงหลุดมือ
เฮ้ย เมื่อกี้ปักธงเลยนะ โอ้ย เอาอีกแล้ว ดูยังเบื่อแล้วเว้ย ไม่มีแบบถอดหมดเลย ตอนนั้นเดี๋ยวเราแยกไปดูเอาแบ็ค
เฮ้ย
แอบหลังต้นไม้มีใครเห็นกูหรอกเอ้ยเดี๋ยวคนเดินผ่านมายิงเลย
เฮ้ ย เลิกเหยียดแรงได้แล้วเพื่อน
Are you okay วี
เอาต้นไม้
เอส Ghost Be Like มีแรงโกนะครับยืนอยู่
กูก็อีเพเป้ว่ะ
แรงแขน <laughs>
<laughs>
เดี๋ยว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 
And everybody's watching her, but she's looking at.
ไอ้มึงจะตัดกันแบบนี้
นี่กูชอบกูชอบกูชอบแม่งกูชอบ
เรื่องการตัดแบบ
แบบตรงนี้โคตรสวยเลยแบบสวยมากในวิดีโอเนี่ยสวยจริงๆแบบตอนทำวิดีโอเนี่ยแต่ในเกมอะไรเงี้ยแต่ในเกมเป็นอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ชอบชอบขยี้จัดชอบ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 
มันก็เหยียดอันนี้กูไม่ได้เหยียด <laughs> น่ารัก
เฮ้ยมันมันมันคือเรื่องจริงไงมันคือเรื่องจริงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันนุ่นคุ้นนะหมอดปะหมอดน่าจะหมอดหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันวิ่ง หรือว่ามาตัดต่อลง
หรือว่าแบบตัดต่อหรือ
ถ้าตัดต่อก็เนียนมากอ่ะ
ว่าหมอดเอ้ยขี่หลังด้วย
ได้กระเป๋ากระเป๋า
<laughs> เฮ้ยเหี้ย
ยึด
กระเป๋ามันคือกระเป๋าอะ
ไอ้เรียนในมอดนี้
ไอ้เหี้ยแม่งถ่วงความเจริญไอ้เหี้ยมันต้องใส่มันเป็นกระเป๋าอ่ะมันคือกระเป๋าอ่ะเขาเขาเขาทำห่มอดกระเป๋าให้เป็นแบบคนแบบขี่หลังอ่ะเดินไปไหนมีแต่คนมองอ่ะ
ใช
<laughs> เหมือนจะอยู่ในโซนฟรีตายนะครับจีบกันหรือเปล่าเนี่ยสงสัยผมจะฮอตไป
เออสงสัยผมจะฮอตไปหน่อย ก็ยังว่าแหละ คนมันหล่อนะ
เย็ดไอ้เหี้ย
เออธรรมดาครับสาวๆ เอา หายอีกแล้ว
<laughs>
ทำไมสาวหาย
เออว่าไงครับสาวๆสนใจไปเที่ยวทะเลสาบไหมครับ
อ่ะพาไปทะเลสาบอ่ะ
เออพระอาทิตย์สวยนะครับ
<laughs>
เออว่าแต่คุณมีแฟนยังครับ
ไอ้เหี้ยคุยกันมาตั้งนาน
แล้วไงอีกแล้ว
ผมก็อยากอยู่ต่อไปแล้วครับ ครั้งนี้ผมไม่พลาดแน่ผมจะฆ่าตัวตายแบบอีพิก
อ่าครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอน
ลาก่อนครับสาว
ลาก่อน
ๆงาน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 
<laughs> ฆ่าตัวตาย
เอารอดอีกแล้ว ไม่มีอะไรมากหรอกครับ
ไม่กล้าจีบสาวที่โอลเวงสุดเลย
เอ้คุยกับเพื่อน
แบบ คือแบบนะ โทษทีนะน้อง คือเมียพี่ไม่กลัวหรอกจริงอ่ะกูเตะโชว์เลยดีกว่านะ
กลัวเราแต่โชว์
อ่ะนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงมึงดูมึงดู
เออ หัวเราะดิ
กูไปแล้วนะเพื่อนนะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ผมก็เดือดครับ
เดินมาแล้วก็ล้มเฮ้ย ล้มล้มอีกแล้วอ๋อ อ๋อแบบแบบแบบเพื่อนเพื่อนล้มเก่งอะไรครับประมาณเพื่อนล้มเก่งเออ
เออเริ่ม เริ่มเริ่มบ่อยเกินอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เริ่มอีกแล้ว เฮ้ยใจเย็น
ที่ล้มหาแมงบ่
เริ่มเป็นยัง
แน่จริงยกล้อมอเตอร์ไซค์ดูดิ ยกล้อปั๊บ เฮ้ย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 เอาว่ะเฮ้ยยกยาวด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เชื่อไม่ธรรมดา
เดี๋ยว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 
ไม่ตัดต่อใช่ไหมไม่ตัดต่อใช่ไหม
ไม่ตัดต่อไม่ตัดต่อไม่ตัดต่อไปไม่ตัดต่อ
เออมันเหมือนมันเคลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ ผมผมมองดูแล้วไม่ตัดต่อนะครับเราเอาบ้างไหมเราเอาบ้างไหม
คิดคิดอ๋ออันนี้ถอนหลังให้ถอนหลังให้
ว่าแต่ว่าว่าเออ
เออ
<laughs> ตรงตรงนะตรงตรงยังตรงยัง
เอาไว้ แบบไม่ต้องกดซ้ายขวาหน้าหลังไม่ต้องกดซ้ายขวาหน้าหลังไปเลย
พี่กดกดยาวนะนะกด ไม่คิด ไม่ทำอะไรนะไป
ไปเลยไป ไป
<laughs>
เอ้ยขอขับบ้างขอขับบ้างอย่าขับ
ลองคนเดียวดูลองคนเดียวอ่ะพี่พี่รอแถวเนี้ยอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
เยอะเลยเยอะเลย
เฮ้ย เรื่องล้อหลัง
ขออีกทีนึงอีกทีเดียวอีกทีสุดท้ายขอที่สุดท้ายขอที่สุดท้าย
อีกทีเดียวอีกทีเดียว มาเลย เฮ้ยยังไงไงเออ
อุ้ยมันมันจะขึ้นมันจะขึ้นเมื่อกี้
พอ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  พอ เพิ่งจะเหมือนจะขึ้นเหมือนจะเอาอีกรอบอะไรไม่เอาแล้ว ต้นฉบับ อ๋อ จุบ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 โอเค เอาลองว่าง <laughs> ดู ไอ้เย้ย เฮ้ย ใต้ตีนเมีย
ไอตีน
เอาละครับก็ดูกันมาพอสมควรแล้วนะครับต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องพอกันไว้ก่อนครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี ที่ ยี่สิบสองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ